สวัสดีครับ ผมนาย Jakrit สมสุขหวัง รหัสนักศึกษา 5310063010 ครับ จะมานำเสนอการทำโครงจักรยานเฟรมนะครับ อันดับแรก sketch ที่ right plane นะครับ ก็เริ่ม sketch center line ก่อนเลยนะครับ แล้วก็กำหนดขนาด 40 ด้านนี้นะครับ ด้านนี้เท่ากับ 311.44 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ sketch center line อีกเส้นหนึ่งครับ กำหนดมุมเท่ากับ 50 องศา แล้วก็วาดเส้นตรงนะครับ ความยาว 330 แล้วก็กำหนดให้จุดนี้กับเส้นนี้มัน coincide กัน จากนั้นเราก็ทำการวาดเส้นตรงขึ้นมาอีก2เส้นครับ แล้วก็ทำการกำหนดมุมภายในนะครับ อันนี้ 88 แล้วก็ 53.61 นะครับ แล้วก็มุมนี้ 31.61 เส้นนี้ยาว 430 นะครับ เส้นนี้ยาว 500 แล้วก็ทำการวาดเส้นตรงอีกเส้นหนึ่ง แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ให้มันอยู่coincide กัน โอเค กำหนดขนาดนะครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้เท่ากับ 25 มิลลิเมตร แล้วก็ความยาวทั้งหมดของเส้นนี้นะครับ เท่ากับ 110 มิลลิเมตร ก็สเก็ตได้คร่าวๆแล้วนะครับ เรามาดู โอเค ตรงนี้เราก็จะทำการสเก็ต3มิตินะครับ เป็น Center Line แนวระนาบ x y นะครับ แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ให้สีเส้นนี้มัน เท่ากันเลยนะครับ แล้วเราจะกำหนดขนาดหัวท้าย ความยาวทั้งหมดเท่ากับ 110 มิลลิเมตร จากนั้นเราจะทำการ สร้างระนาบใหม่ขึ้นมานะครับ กดโอเคก่อน โอเค แล้วก็ ทำการสเก็ตรูปวงกลมแบบ parametric ลงไปนะครับ ตามนี้แล้วก็ กำหนด diameter เท่ากับ 57 มิลลิเมตร แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์ โอเค หลังจากนั้นก็ลากเส้นนะครับจาก เส้นนี้ แล้วก็จะทำการ สร้างเส้นตรงนะครับ จากนี่ถึงนี่ แล้วก็ จากนี่ ถึงนี่ และกำหนดขนาดเท่ากับ เอาใหม่ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งโอเค กำหนดขนาด290แล้วก็ equal กัน เสร็จแล้วก็ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง trim นะครับลบเส้นที่เราไม่ใช้แล้ว โอเคเลย แล้วก็ทำการกำหนด ตรงนี้นะครับจาก นี่ถึงนี่เท่ากับ ผมลืมกำหนดขนาดไปเอาใหม่ดีกว่า วาดเส้นตรงขึ้นมาเลย2เส้น แล้วก็กำหนดจุด นี้ถึงจุดนี้ เท่ากับ28ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน28แล้วก็ กำหนดให้ มันสัมผัสกัน โอเค แล้วก็กำหนดขนาดด้านนี้ เท่ากับ 290 โอเค แล้วก็ trim ลบเหมือนเดิมครับ โอเค แล้วเราก็ไปดูที่ระนาบ top plane บ้าง แล้วเราก็ ทำการสเก็ตที่ระนาบ top plane กัน วาด center line ขึ้นมาก่อน โอเค แล้วเราก็จะ วาดเส้นตรงนะครับ ครับ โอเค แล้วเราก็กำหนด ระยะห่างของ2จุดนี้นะครับ 35แล้วก็ กำหนดจากนี้ถึงนี้เท่ากับ 17.5 โอเค แล้วเราก็ ทำการกำหนดขนาด เส้นนี้กัน โอเค แล้วก็ ภาพเท่ากัน แล้วเราก็จะมาดูที่ระนาบ ด้านหลังกันบ้างนะครับ เราจะสร้างระนาบใหม่ขึ้นมาโดยการ เลือกที่จุดนี้ แล้วก็เลือกเพนขึ้นมา โอเค เราจะสเก็ตวงกลม ลงไปบนนี้นะครับ สองวง โอเค กำหนด diameter เท่ากับ 18 แล้วก็ 18 โอเค หลังจากนั้นเราก็จะทำการ swept มัน โอเค โอ้ยโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ลืม เลือกอันเดียวพอ โอเค เดี๋ยวนะครับ เลือกปึ๊บ ได้แล้ว เดี๋ยวผม ลบ อันนี้ไปก่อนดีกว่า ทำทีละอัน อ๋อ หายหมดเลย โอเค มา ทำอันนี้ก่อน เลือกความหนา1 มิล โอเค แล้วก็ สเก็ตต่อ สนามนี้แหละ โอเค 18เหมือนเดิม แล้วเราก็จะทำการ สวปอีกข้างหนึ่ง แล้วเราก็ เลือกทีละเส้น ติ๊กอันนี้ก่อน โอเค แล้วก็เลือกความหนา1 มิล โอเค แล้วเราก็ไปต่อที่ระนาบ right plane ครับ right plane right plane sketch โอเค เราจะทำการสเก็ต รูปวงกลมลงไป diameter เท่ากับ 32 มิลลิเมตร แล้วเราก็จะทำการ extrude มันนะครับ เป็น mid plane ลึก 70 โอเค โอเค ขั้นตอนต่อไป เราจะมาดูที่ จุดนี้มั่ง เราจะสร้างระนาบใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิม กำหนด diameter เท่ากับ 18 มิลลิเมตรเหมือนเดิม โอเค แล้วเราก็จะทำการ swept มัน เลือกความหนาเหมือนเดิม 1 มิลลิเมตร โอเค โอเค ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ มา ที่ สร้างที่หน้านี้ต่อ โอเค เลือกเพนมาใหม่อีกอันหนึ่ง แล้วก็สเก็ตรูปวงกลมลงไป diameter เท่ากับ 18 โอเค เสร็จแล้วก็ swept มันอีกแล้ว โอเค แล้วก็ เส้นมันหายไป เรา ก็โชว์มันขึ้นมา โอเค ได้แล้ว แล้วก็ มาดูที่ระนาบนี้ต่อไป โอเค สเก็ต 18 เหมือนเดิม ความหนา 1 มิลลิเมตรโอเค แล้วก็ ระนาบนี้อีกอันหนึ่ง โอเค แล้วก็ทำการสเก็ตรูปวงกลม diameter เท่ากับ 26 มิลลิเมตร โอเค แล้วก็ ก็จะได้โครงมาแบบ เกือบเสร็จแล้ว พวกนี้ซ่อนไปก่อนเกะกะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะดูที่ Right Plane นะครับ เราจะเลือกที่ Right Plane แล้วเราก็จะสร้าง ระนาบใหม่ขึ้นมา โอเค เลือกที่ไปที่ 55 ครับ แล้วก็ สเก็ตที่ระนาบนี้ เริ่มจากการ วาด เส้นตรงก่อน สเก็ตไปคร่าวๆก่อนนะครับ โอเค กำหนดความสัมพันธ์ก่อน แล้วก็กำหนดขนาด นี่ อันนี้20ไม่ผิดมุม ตรงนี้22 22 18อันนี้ต้องตั้งฉากกันโอเค ตรงนี้รัศมีเท่ากับ10อันนี้ก็10อันนี้รัศมี5อันนี้5จากนี้ถึงนี้เท่ากับ28โอเค แล้วก็ทำการ สเก็ตวงกลมเข้าไปครับ diameter 7.5 โอเค แล้วก็ทำการ fillet รัศมี 3 มิลลิเมตรที่ ตรงนี้และตรงนี้ครับ โอเค ก็พอได้แล้ว แล้วก็ exit sketch เลย แล้วก็ extrude มันขึ้นมา 5 มิลลิเมตร mid plane ดีกว่า โอเค หลังจากนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง mirror นะครับ mirror กับระนาบ right plane โอเค เท่านี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ชิ้นงานเฟรมจักรยานของผม ก็ใส่สีหน่อยหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ ก็ ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ